วงการไฮไลท์ต้องสั่นสะเทือน เมื่อใบไป1-1กับโลแปดก็มาดีครับ เดี๋ยวเจอไอโวใบอ่ะ เห็นไก่แบบนี้ก็ไม่เคยกลัวครับ พวกแกว่าแต่ไฮไลท์มันเล่นไงวะ <laughs> ขอโทษนะโลแปดงั้นพี่ใบขอเล่นตาม step งูหางกระลิงแล้วกัน <laughs> ก็ยิงรัวๆไปเลยสิครับว้านี่แน่
ข้าบอกแล้วข้ามันตึง
หมวก F ที่จริงใจเดี๋ยวเจอใบบางบอดนี่แน่นี่แน่ป้าดก็ตึงแท้ ก็2-0แล้วอะครับนั้นๆไหนใครบอกโลแปดเก่งไฮไลท์นักหนา เจอใบใช้ซองควงยิงแบบ AK เข้าไป ก็ชิดซ้ายไปเลยสิคะอุ้ยดูดิ โดนทุกเม็ด ถึงแม้จะสีเหลืองก็เหอะ <laughs> ก็ไม่ได้ตึงเท่าไหร่อะค่ะ ก็นิดนึง เออนี่แหละ เออตั้ง ice wall ไปเลยบาย เออแบบนั้นแหละ ice wall ยังเหลือง damage ไม่เหลืองได้ไง แต่รอบนี้ขอ damage แดงนะคะ โอ้ยใบบังบอดยิงหัวโลแปด <laughs> ตำนาน <laughs> โลแปดบอกพี่ใบมึงเล่นอะไรของมึงวะ <laughs> อะชะชะอะลุกนั่งตั้ง ice wall นี่นะนี่นะโลแปดอย่าหนีนี่นะ <laughs> สายไฮไลท์กำหมัด ใบต้องขอโทษด้วยนะใบเล่นไฮไลท์ไม่เป็นนะแล้วดูก็แดงเถือกไปเลยสิคะ <laughs> จะไม่แดงได้ไงน้องเขายืนปัญญา <laughs> อีใบเหลี่ยม มาค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาปิดตำนานโลแปดสายไฮไลท์ตัวตึง ป้องก็ชนะไปเลยสิคะปรบมือค่ะทุกคน <laughs> 7-0 7-0ที่จริงใจ <laughs> ไว้เจอกันใหม่นะไอ้น้อง